ครม.อนุมัติแล้วนะครับ อนุมัติและสรุปว่าวันหยุดนะครับ จะมีกี่วันนะครับ และวันหยุดชดเชยนะฮะ ก็ได้เฉลี่ยเข้าไปทุกเดือนด้วยนะครับ ดังนั้นคนไทยมีเฮฮะ เพราะว่า อ่า ครม.อนุมัติให้วันหยุดนะครับ มีอย่างน้อยครับ สิบ วันครับ อย่างน้อย สิบ วันครับ สรุปได้ว่า หนึ่ง เดือนมี สามสิบ วันเนี่ย ทำงานแค่ ยี่สิบ วันครับ อีก สิบ วันคือวันหยุดครับนะครับ เชื่อไหม ก็จะมีวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ที่จะมีทั้งหมดอยู่ อ่า สี่ นะฮะ สี่ สี่ สัปดาห์นะครับ สี่ สอง แปด นะครับ แล้วก็วันหยุดชดเชย เช่นวันจันทร์กับวันอังคารอีก สอง วันครับ รวมกันเป็น สิบ นะครับ กับจะมีจะมีอย่างเงี้ยทุกเดือนเลยครับ จนถึงธันวาเลยนะฮะ เท่ากับว่าเราทำงานแค่ ยี่สิบ วันเองนะ อันนี้ไม่นับกับกลุ่มทำงานนอกเวลาหรือเป็นกะที่ ที่ ที่ทำงาน แบบ หก วันนะฮะ และหยุดแค่หนึ่งวัน อัน อันนี้ อันนี้ไม่นับนะ เพราะว่าเป็นปกติของคุณอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเป็น อาชีพแบบปกตินะฮะ เป็นราชการอย่างเงี้ยนะ เอกชนอะไรอย่างงี้นะ ก็ปกติจะหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ หรือว่า อ่า ครูอาจารย์นะครับ จะหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ และรวมวันชดเชยอีกสองวันนะครับ สำหรับ อ่า วัน สงกรานต์ หรือบางทีก็ได้เพิ่มนะฮะ จากวันนักขัตฤกษ์ต่างๆนะครับ ก็จะประมาณหยุด สิบ วันนิดๆนะฮะ สิบ วันนะครับ หรือถ้าโชคดีก็อาจจะ สิบเอ็ด วันก็ได้ไม่แน่เดี๋ยวก็ดูเดือนต่อๆไปนะ ที่แน่ๆคือ สิบ วันแน่นอนครับ และอันนี้ไม่นับรวมกับวันที่เราขอหยุดเองนะ นะฮะ ลาเองนะ อันนี้ไม่นับนะครับ ทำงาน ยี่สิบ วันต่อเดือน โอ้โห ดีจะตายนะครับ แล้วก็ได้เงินเดือนด้วยนะฮะ สำหรับใครที่มีเงินเดือนประจำนะครับ ขำๆกันไปนะฮะ แต่เป็นการสรุปให้รู้ว่าทำงานไม่ถึง สามสิบ วันครับ และวันหยุดเยอะด้วยนะฮะ วันหยุดเยอะด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ เจมคอมรายงาน